สวัสดีครับ นะครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นะครับพาพี่น้องมาสำรวจราคางัวนะครับผม สำรวจราคางัวประจำวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล อยู่ที่ตลาด ชมภูบุตรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาสำรวจคมแม่ลูกนะครับแม่เดียว แม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เราไปไปฟังราคานำกันเลยครับ ตรงนี้หลายเป็นไหนครับพ่อครับ
ไปครับ เปิดราคา
หลายเป็นไหนครับเปิดราคาไป
เปิดราคาห้าสิบห้า
หาหมื่นหาเนาะครับเนาะค่อย งัวสาวบ่ครับผม
งัวสาวปีหนึ่ง
งัวสาวปีหนึ่งเขาสูงหลายเป็นไหนล่ะครับ
สูงร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกนะครับว่าท่านได้ผสมเนาะ
ผสมบ่ทันผสมครับงัวปีเดียวนึง
งัวปีหนึ่งนะครับรอผสม
อ่า
นะครับเปิดราคาไปหาหมื่นบาท
ห้าหมื่นห้าพัน
หาหมื่นหาพันบาทนะครับ งัวเฮามาจากอำเภอใดก่อนครับ
เออสุวรรณ
อำเภอสุวรรณร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะครับเนาะ
เท่านี่
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสามห้าแปดสามห้า
แปดสามหก
แปดสามห้า
แปดสามห้า
สองหกสามสาม
สองหกสามสาม บอกเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสามห้า
แปดสามห้า
สองหกสามสาม
สองหกสามสามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่อผมว่ามาจากตัวครับมื้อนี้
อ่าอันนี้มีสามตัวนี่ครับ
มีสามตัวนี่เนาะแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดอันหามึงครับ
หาหมื่นบาทนะครับผมต่อมานี่แหละครับ
ตัวนี้อันหาที่หาครับ
หาหมื่นหา
ตัวตัวต่อเลยครับ
ต่อรองเลยเนาะครับเนาะราคาต่อรองเลยนะครับตัวนั้นแม่สาวเนาะหัวโลนธรรมชาติ ตัวขาวนี่บ่ครับอีกตัวหนึ่งอะ ตัวขาวอีกบ่ครับตัวหนึ่ง ตัวขาวเปิดร้านมันเลยครับ
ตัวขาวเปิดอัน เช่าเก่าครับ
ยี่สิบเก้า
ต่ออะไรเก่าครับ
นะครับตัวดำแมนบ่ครับ
ก็ยังครับ
ตัวดำบ่แมนเนาะ นะครับ ตัวสาวนี่กำลังเป็นตะเลียงนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับเพื่อพี่น้องสนใจสนใจอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
ครับน้องน้องเสือดำๆนี่ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
สี่สองห้าสามครับ
สี่สองห้าสามซื้อห้อยยังก็ครับ
ชื่อแซมสันครับ
แซมสันนะครับ หัวเฮามาจากไสก็ครับ
อาสามารถครับ
สามารถโรยเท่านี้เนาะตัวนี้ก็ต้องเป็นตะเลียงเนาะพี่เนาะ
ห้องห้องไปซื้อตัวอะไรครับ
ฟอร์มดีนะครับตัวนี้ฟอร์มดีฟอร์มดี มันท่านได้สมนะครับเนาะตัวนี้
ครับงวดยี่สิบสองเดือนครับ
ยี่สิบสองเดือนพร้อมสมนะครับ ผู้นี่เปิดไว้หลายเป็นไดครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับสองหมื่นเก้าพันบาท ว่าได้ยักปีหรอครับผม ปีเศษๆเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องอยากได้เบอร์โทรน้ำ ตัวนี้แหละครับ
สามครับ
ตัวนี้แหละครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้มันขาทกครับ
ขาทกป่ะครับ
เมียน
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
แปดพันห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยขาทกนะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
สาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสี่แปด
สี่ห้าสี่แปด
สองเก้าสี่ครับ
สองเก้าสี่ขอบคุณหลายๆครับ
จะจะโกรธกันแล้วกัน
ตัวนี้แหละครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่น สมไปครับ
ยังนี่มันขึ้นแล้ว
บ่ทันได้สมเนาะเครื่องดำเนาะครับเนาะแม่สาวเครื่องดำดีนะครับ สูงเท่าไหร่ครับผมนี่สูงร้อยห้าสิบบ่ พ่วงหางยาวงามดีนะครับพ่วงหางยาวงามดี แม่สาว ตัวนี้แหละครับ คู่นี้แหละครับคู่แม่ลูกบ่ คู่แม่ลูกหลายเป็นไดครับ สามหมื่นนะครับผม ลูกตัวผู้นะครับ เครื่องดำแม่เครื่องดำลูกตัวที่ใดล่ะครับผมนั่น ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ฝากเบอร์โทรติดต่ออย่างน้อยนะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่ออย่างน้อยนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่ออย่างน้อยนะครับผม ศูนย์แปดหก ศูนย์หก เก้าเก้า สามเก้าหกนะครับผมสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ หยุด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  หยุดหยุดหยุด ใช่แล้วครับผม
ไปขายงวดนั่นน่ะ
คู่นี้ป่ะครับ
งวดนั่นน่ะหาที่หาไป
คู่แม่ลูกป่ะครับนี่ คู่แม่ลูกป่ะครับ คู่แม่ลูกปะครับ คู่แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกตัวที่ไหนแล้วครับเนี่ย ลูกตัวที่สี่นะครับลูกได้ยักเดือนแล้วครับ ได้สองเดือนลูกของตัวใดครับเนี่ยพอพันเพิ่นนะลูกเคฟสามหนึ่งบ่พี่ คู่แม่ลูกเขาเปิดไปแล้วเป็นไงครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดห้า เก้าแปดสามแปดนะครับแม่ลูกนะครับ ย่างใกล้เลยบ่ครับ <laughs> มันห่วงลูก
ไอ้งวดตัวเดียวขาดขึ้นครับ
ใส่ละครับของคุณแม่ ใส่ละครับของคุณแม่ ตัวใดเนี่ย ตัวแดงนี่บ่ครับ
แม่น
ตัวแดงสูงหลายปานใดครับร้อยห้าสิบบ่ ร้อยห้าสิบอยู่ดอกเนาะ
ฮอดฮอดอยู่ดอก
แม่ม่านบ่ครับผสมไป
แม่ก็บ่จักนะแม่ซื้อเพิ่นมา
ซื้อเพิ่นมาคือกันเนาะ
บ่ได้ถามซ้ำ
นะครับ
อ่านได้สองหน้าอยู่ดอกลูก
แดง แดงสดดีเนาะครับเนาะ แดงสดดีเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทตัวต่อมานี่แหละครับ
ตัวนี้สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นถ้วนเนาะ
ครับ
นะครับงัวแม่อยู่อำเภอใดก็ครับ
อำเภอเมืองเฮานี่แหละล่ะ
อยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม
ค่ะ สนใจก็เชิญโทรมา
สวัสดีครับ น้องงัวไม่ยักตัวครับผม
สองตัวจ้า
สองตัวนี่บ่ครับ แต่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพุ่นเนาะ แม่นี่แม่ม้านบ่ครับ
แม่ม้าเก่าเดือนแล้ว
ผสมผสมใส่ตัวใดไว้ครับ
แดงค่ะ
ใส่พริกแดงไว้นะครับ
แปดเดือนกว่าแล้ว
แปดเดือนแล้วก็นะครับใกล้จะได้กินน่องแล้วนะครับ หางเงางามดีนะครับ นมสีนมสีหัวเนาะครับเนาะ
ไข่ร้อยห้า
สูงไรบันไดก็ครับ
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้านะครับเปิดราคาไว้หลายบันไดครับ
เปิดไปหาหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์แม่นั่นเปิดไว้บาทครับ
แม่นั่นเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดค่ะ
สองหมื่นเจ็ดนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์นะครับ คู่นี้เปิดไว้ยังไงครับผม
ผู้นี้บ่ผู้นี้สามเก้า
สามหมื่นเก้าป่ะครับสามหมื่นเก้าราคาต่อรองเลยเนาะครับเนาะ สามหมื่นเก้าราคาต่อรองเลยเนาะครับเนาะ
ต่อได้ต่อได้
ต่อรอง
งัวเฮาอยู่อำเภอใดก็ครับ
ต่อรองได้บ่ได้หลาย
อำเภอไหน
สาข้ามสาข้าม
สาคามเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
หูเขาบ่ดีเด้บ่แห้ง
หูบ่ดี
บ่บักแข้งเลย
ฝากฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
หูบ่ดี หูเขาบ่ดี
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งแปดห้าเก้า
หนึ่งแปดห้าเก้าซื้อพ่อยังก่อนครับ
พ่อแก้วพ่อแก้ว
พ่อแก้ว
พ่อแก้วเนาะนะครับผม แล้วพี่น้องผู้ที่อยากได้งัวกับพ่อแก้วไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาติดต่อพ่อแก้วได้นะครับ
โอ้ยแง่งตัวเถ่าหูบ่ดี
ขอบใจหลายลูกเด้อ
ครับผม แท้แน่แหละครับผม นี่บอกครับ แดงๆนี่เปิดไว้ยังไงครับ สามสิบสาม ตัวนี้สี่สิบสาม พี่กับน้องกันบอกครับนี่ งัวคอเดียวกันเนาะ นะครับผม ตัวนี้แดงสดดีครับตัวนี้ก็แดงสดดีล้อสมตัวนี้ แม่สาวบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ นมสีหัวเนาะครับเนาะบ่ถกบ่ถอนนะครับรับประกันเนาะ นะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์แปดศูนย์ แปดแปดสาม เก้าหนึ่งสี่เก้านะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล คู่แม่ลูกป่ะครับคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ครับผม
ตัวตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่นะครับก็ต้องเป็นตะเลี่ยงเลยเนาะครับเนาะ นะครับลูกของตัวใดครับ
ลูกลูกนะ
ลูกของตัวใดครับเนี่ย
ลูกลูก
ลูกของตัวใดครับ
ลูกเคเอฟหกแปด
ลูก เค เอฟ หกแปดนะครับ ลูกเค
นอนนี่
เอฟ หกแปด ปาดเข้าหน้าเลยครับผม ไงครับนะครับกระทู้ขาลังดีนะครับ มัดกล้ามเนื้อหลายเนาะตัวนี้ มัดกล้ามเนื้อหลายนะครับนอกตรงขาหน้า อ่าสลึงชิดดีนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นอยู่ดอกนะครับ ตกหางง่ายดีนะครับ แม่ลูกเปิดไลฟ์ไปเลยครับผม
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับผม
หนึ่งสี่ซื้อพอยังก็ครับ
มีครับ
พี่มี่นะครับพอมี่นะครับ
ครับผม
นะครับ เอกสารใบหลอดครบอยู่เนาะครับเนาะ
ครบครับมีครบ
นะครับผม
ทุกอย่าง
ต่อกันเลยครับ ฟังทั้งนี้แหละครับ ฟังทั้งนี้แหละพี่ แม่นี่เปิดร้านไปไหนครับ สี่หมื่นสามนะครับ แม่สาวพร้อมผสมป่ะครับ ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
แต่ยังไม่ได้เขียวครับ
บ่ทันได้แขวเนาะจักเดือนแล้วครับตัวนี้
นั่นเลยครับ
จักเดือนแล้วครับ
ว่าสิบแปดสิบเก้าเดือน
สิบแปดสิบเก้าเดือนสูงไรมันเลยครับ
ร้อยสี่สิบได้เยอะครับ
ร้อยสี่สิบนะครับรอผสมนะครับแม่สาวสลึงขิดดีนะครับเครื่องดำ กกหางง่ายดีเนาะนะครับผม
ครับก็มีตำหนิครับ
มันมีตำหนิเปิดราคาไว้
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันบาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์
ครับ
นะครับ
อาสามารถครับ
ตัวนี้แหละครับพี่ คอเดียวกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้สามหมื่นเก้าเครื่องดำดีนะครับโกงหางง่ายดีโกงหางงามงามดีนะครับลูกตัวใดครับเนี่ย ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสี่นะครับผม
ไม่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 ยังเอา
อ๋อ
ก็ถอด
มันอันนี้
เอา เอา
บอกไอ้ มันที่คานเชื่อมต่อ
อันนี้ก็ดีวะ
ท้ายเราไปพี่ คู่นี้แหละครับนี่
หูสันมันบามันตัวดัง
คู่นี้แหละครับนี่ ผ่านก่อนครับ ใส่ละครับตัวใดแน่ล่ะครับ
นะครับ
ตัวใดแน่ล่ะครับ
เหลืออยู่ตัวเดียวเลยครับผมผม
มวยอื่นขายไปแล้วบ่
น้องคนครับ
โอ้
แม่ลูกตัว
ลูกของตัวใดครับเนี่ย
ลูกเคครับสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพวกหางเงี้ยดีเนาะเครื่องดำดีนะครับ
ประกันตรงนี้ครับ
กระทู้ขาหลังดีแผ่นแผ่นหลังตรงนะครับผม ถอยมาอีกจังน้อยนะครับ มันเห็นว่าเต็ม เขาเปิดราคาไว้หลายไปไหนครับผม
สี่เก้าครับผม
สี่หมื่นเก้า
ครับส่ง
สี่หมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลนะครับราคาต่อรองเลยเนาะ สลึงขีดดีนะครับ สลึงขีดดี สลึงขีดดีนะครับ สี่หมื่นเก้านะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
หนึ่งเก้าหกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์
ขอพ้นร้อยเอ็ดครับ
ขอพ้นร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
ตัวใดแน่ล่ะ ตัวใดแน่ล่ะครับ
นี่ครับ
สองตัวนี้บ่
แม่นครับ
เปิดราคาไว้จังไดครับ
แสนสามหมื่นห้าพันครับ
ตัวนี้บ่
สองตัวครับแม่
สองตัวแสนสามหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
นะครับงัวเฮาอยู่เพื่อใดก่อนครับ
เสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดนี่เนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
สองสี่ศูนย์เจ็ดครับ
สองสี่ศูนย์เจ็ด
ครับผม
ลูกของตัวใดครับเนี่ย
ลูกวิโก้ครับ
ลูกวิโก้ทั้งสองตัวบ่
แม่มันลูกซีใบ
อ๋อตัวนี้ลูกซีใบ ตัวนี้แม่ลูกกันบ่
แม่ครับ
คู่แม่ลูกกันบ่ครับ
แม่ลูกครับ
คู่แม่ลูกนะครับ
ครับ แม่มันทับได้ใกล้สี่เดือนแล้ว
แม่ผสมใส่ตัวใดไปอีกครับ
ไม่ขึ้นครับ
ใส่ไม่ขึ้นนะครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
สองสี่ศูนย์เจ็ดครับ
สองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับซื้อห้อยยังก่อนครับ
ห้อยออฟครับ
ห้อยออฟนะครับขอบคุณหลายๆครับ ไปเฮา
ไปถามเรื่องเกียรติ
หลายไปไหนครับ จับอยู่เนี่ย
ห้าหมื่นสองครับ
หาหมื่นสองผสมไปครับผม
ท้องสี่เดือนครับ
ห้องใส่ตัวไหนไปครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ
แต่ว่าเนี่ยก่อนทำไม
สวัสดีครับผม
ไอ้เขาเห็นได้ยัง
ขอทายหน่อยด้วยครับ ยืนมือกันก็ได้ครับ
เออว่าเป็นไรจ้ะเลยจ้ะ
<laughs> ลูกของตัวไหนครับพี่
เพิ่นมาลูกที่ไว้เหรอครับ
ตัวนี้ลูกซีไว้เนาะ
แมน
ลูกซีไว้ทองไปครับ
ผสมกับเทพสามหนึ่งไว้ในท้อง
ลูกซีไว้ทองเคฟสามหนึ่งแล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้สิบหกสิบเจ็ดมือครับ
สิบหกสิบเจ็ดมือพึ่งผสมเนาะนะครับผม
แมน ใกล้จะได้รอบแล้วละ
ได้หมอทางใดมาผสมให้ครับ
ห่วย หมอนั่งอำเภอม่วงครับ
อืมครับผมเครื่องดำนะครับ กกหางยาวงามดีกระทูขาดีเนาะ สลึงคิดดีนะครับ เปิดราคาเวลาไปไหนครับ
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับก็ถึงแสน ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้า
ครับ
นะครับ โอ้ใหญ่ดี สูงใหญ่ดีนะครับ สูงหลายไปไหนครับผมตัวนี้
ที่ร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบเนาะพี่เนาะ
ที่ร้อยห้าสิบพี่ดอกเนี้ย
ร้อยห้าสิบบวกคนละคำว่านะครับ ตัวข้างหลังแม่นป่ะครับ
ตัวรังก็เป็น
ตัวข้างหลังหลายไปไหนครับ
ตัวน้อยเปิดไปหกหมื่นห้า
หกหมื่นหาเนาะครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้า
ครับ
นะครับ คู่นี้แม่นปะครับ คู่แม่ลูกปะครับนี่ คู่แม่ลูกเปิดไว้หลายปานใดครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเนาะ แปดหมื่นเจ็ดฟังผิดลูกของตัวใดครับนี่ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ คู่นี้เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาท ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้า
สี่สองเก้าซื้อน้องยังก็ครับ
คุ้มครับ
น้องพงเนาะนะครับ นี่แหละครับผม สวัสดีครับ เหนียวงัวไม่ยกตัวครับผม
มาตัวเดียวเนี่ย
เอามาตัวเดียวตัวนี้เนาะ แม่สาวบ่ครับ
แม่สาวค่ะว่าในใดแถว
แม่สาว ท่านในแขวล้อผสมบ่ครับ เปิดราคาไปแล้วมันเลยครับ
สามหมื่นสองค่ะ
สามหมื่นสองพันบาทนะครับ เป็นลำปีสกินหายแล้วเนาะ หายแล้วเนาะพี่เนาะ
หายแล้วค่ะว่าเป็นหยังดอก
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหก นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ตัวนี้แม่นไหมครับเนี่ย
พอแล้วเสียเขาขายอยู่
ตัวนี้แหละครับ ของพ่อน้อมเนาะ ของพ่อน้อมสาวบ่ครับผสมไปครับ
หาเดือนกว่า
ผสมหาเดือนแล้วผสมใส่ตัวใดไปครับพ่อครับ
หกแปด
ใส่ เค เอฟ หกแปดหาเดือนแล้วนะครับพวงหางง่ายดีนะครับ พวงหางง่ายดีเครื่องดำนะครับ หัวโลนเห็นมาแล้วนะครับ ลูกตัวที่ใดครับผม
ฮะ
ตัวที่ใดครับลูกอะลูกตัวที่ใด
ยังโอ้ยหัวสาว
งัวสาวเนาะ งัวสาวนะครับ นอกตรงขาหน้าง่ายดีนะครับผม ใส่อีกครับนี่ปะนี่เป็นปะครับ
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับเนาะ แม่นี่บ่แมนบ่พ่อแม่นี่บ่แมนบ่ครับ แม่ลูกนี่เนาะ แม่ลูกลูกของตัวใดครับนี่ ลูกสี่บ้านศูนย์เก้าหกบ่ครับ ทองเคฟสามหนึ่งแล้ว ทองเคฟสามหนึ่งจังเดือนแล้วครับ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าแล้วนะครับ
ตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจทองเรียบร้อยแม่ลูกเปิดร้านไปไหนครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้ งัวพ่อน้อมนะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามพ่อน้อมกันแล้วกันฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
สองหกสาม
หกสองหกสามหรือคำว่าเมืองตัวกิ่งอยู่ขอกอยู่ฟาร์มกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
คอกเขาอยู่ติดถนนดำเส้นสารคามเลยเนาะพ่อเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ